สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะมาดูตอนนี้กันแล้วกันนะฮะมีแฟนคลับคอมเมนต์มา อยากดูการสร้างงานบอนไซที่เป็น ต้นไทรบ้างนะครับ ไทรก็มีหลายชนิดครับไทรใบแก้วไทรใบกลม ไทรใบสามเหลี่ยมนะไทรยอดทอง นะไทรที่ผมพูดถึงนี่มีผู้นำมาสร้างงานบอนไซหมด นะครับทุกชนิดแล้ว ต้นนี้เป็น ไทรใบแก้วไทรใบแก้วคือใบที่เมื่อเลี้ยงสมบูรณ์แล้วเนี่ยเวลาเราเลี้ยงมันจะใบมัน นะเหมือนเคลือบแก้วนะฮะผมสังเกตอย่างนี้นะครับตั้งผมตั้งข้อสังเกตเองนะฮะ เพราะนั้นการสร้างงานนะไทรก็ ผมเรียกว่ามันเป็นไม้แอเลี่ยนครับ แอเลี่ยนก็คือสิ่ง มา สิ่งแปลกประหลาดจากต่างดาวแล้วมา สร้างอยู่ในโลกมาดำรงชีวิตอยู่ในโลกโดยกลืนกินสิ่งมีชีวิตอื่น ไม้โพไซไกลเนี่ยนะเป็นแอเลี่ยนนะในมุมผมเพราะอะไรอย่างต้นนี้นะฮะบอนไซบ้านมดให้มานะครับ ให้มาแต่ละต้นเนี่ยใหญ่โตมโหฬารมากนะครับ บอกให้เอามาซ้อมมือโอ้โหซ้อมไงไหวไม่ดูคนสร้างเลยนะครับคุณมดก็ให้มา ผมเองนะสร้างไม้ต้นนี้ไม่จบแน่นอนนะฮะ มาดูแอเลี่ยนคำว่าแอเลี่ยนของผมหมายความว่าอย่างไร นะท่านดูนะครับโพไซไกลเนี่ยท่านผมแนะนำอย่างเงี้ยถ้าท่านจะปลูกไว้ในบ้าน ให้ท่านหากระถางใส่แล้วก็เมื่อรากเขาออกไปต้องคอยตัดแต่งไว้แต่ถ้าท่านปล่อยไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูครับเป็นอย่างไรครับ มาดูกันครับถ้าท่าน บอกว่าแอเลี่ยนยังไงไหนลองเล่าสู่ฟังผมจะเล่าให้ฟังครับ แอเลี่ยนก็คือไม้กลุ่มนี้นะฮะเวลาเราไปวางไว้ตรงไหนเขาจะ ชอนชัยชอก ซอกซอนชอนชัยเข้าไปใน ในเอ่อ เขาเรียกอะไรผนังปูนผนังตึก นะครับพวกโพไซไกลเนี่ยนะฮะ เนี่ยครับ เนี่ยผมเอามานะฮะขุดตุ้มตอนมา ขออภัยขุดตุ้มที่ บางขุดให้มานะฮะมาสร้างงาน นะมาวางไว้ไม่ต้องกลัวเขาตายครับก็จะชอนชัยไปของเขาไปเรื่อยๆเห็นไหมครับ อย่างนี้ถ้าเราเผลอแป๊บเดียวนะครับทิ้งไว้ในบ้านเราประมาณสักสองปีสามปีอะนะฮะยึดบ้านเราแน่นอนนะครับ ผนังตึกนะฮะผนังรั้วนะครับพังแน่นอน เอ่อไม้ต้นนี้นะครับบอนไซให้บ้านมดให้มาก็ ก็เกาะหินนะครับ ระบบรากเป็นระบบรากโยงนะรากค้ำยันนะครับโพไซไกลเนี่ยเวลาเข้าไป การสร้างงานบอนไซนั้นน่ะมีจุดหนึ่งที่อยากจะเรียนสมาชิกอย่างนี้กันแล้วกันนะครับ เอ่อแล้วมันมันเป็นการทำงานระหว่างคนกับธรรมชาติธรรมชาติหนึ่งคือคนทำงานกับธรรมชาติหนึ่งคือต้นไม้ นะครับแล้วก็ให้มันอพอเราทำไปนะฮะ แล้วก็ให้ธรรมชาติสร้างตามที่เราต้องการ เขาจะตามมั่งไม่ตามมั่งก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันเป็นการสร้างงานโดยสองธรรมชาติร่วมกันนะครับอันนี้เราให้เขาเกาะหินเขาก็เกาะ เเขาก็เกาะตามใจเขานั่นแหละนะเราก็ต้องคอยมาดูแล นะครับกิ่งเหมือนกันเวลาเราทดเราก็ต้องการให้เขาแตกแต่เขาก็แตกตามใจเขานะเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ตรงจุด นะครับไม้ต้นนี้นะครับเดี๋ยวมาดูหน้าไม้ทางไหน ทางนี้ได้ไหม นะครับ หรือจะมาเอาด้านนี้ครับเดี๋ยวมาดูกัน อืมนะด้านนี้ก็สวยนะ แต่ไม่เห็นหิน เออเจตนาคนสร้างครั้งแรกก็คงจะให้ฝั่งนี้เป็นหลัง หลังไม้แน่นอน นะครับเพราะว่าหินเขาโชว์อยู่ฝั่งนี้ นะครับ แล้วมาถึงมือผมทำยังไงครับ นะความคุณบรรยายบ้านมดนะครับบอนไซบ้านมดคุณมดให้มาบอกว่ามาซ้อมมือ ผมจะเอาหน้านี้ก็แล้วกันเพราะมีหินโชว์ แล้วก็สร้างฐาน ผลปรากฏว่าอะไรครับ เอ่อเดี๋ยวผมก็ตรงนี้ออกก่อน นะครับถ้าจะเล่นลำนี้ลำนี้ก็สูงอยู่นะเนี่ย นะครับใส่ใบแก้ว ถ้ามาสร้างตรงนี้ต่ำไปครับ ก็ต้องเฉือนบริเวณนี้ แล้วก็มาสร้างกิ่งนี้ นะครับมีทางเลือกที่หนึ่ง ทางเลือกที่สองตัดต้นนี้ แล้วมาสร้างกิ่งเล็กๆแล้วตรงนี้ที่ที่เขาเฉือนไว้เนี่ยนะครับเขาเขียงไว้ จะทำให้เขาปิดได้จะต้องผมมองมุมผมนะผมว่าต้องคว้านลงหาสิวมาคว้านลง นะครับจะเลือกทางไหนมาดูกันครับผมจะเลือกกิ่งบน ก็ต้องตัดกิ่งล่างออกนะครับไม่เอา อวบน้ำเพราะสามารถที่จะ สร้างแผลปิดปิดได้เร็ว นะครับไม่เปลือกบาง นะลักษณะไม้ไม่เหมือนกับ ไม้เนื้อบางนะครับอย่างเช่นมะขามเทศอย่างเงี้ยปิดปิดแผลช้ามาก นะครับแต่นี่ปิดแผลได้เร็ว โตเร็วครับไม้เอเลี่ยน เอ่อเวลาสร้างไม้ขอให้เขาหยั่งหน่อยครับให้เขาหยั่งหน่อย นะครับ ให้รากเขาหยั่งลงดินหน่อยนะครับ เนี่ยครับเรียบร้อย นะไม้ต้นนี้นะครับผมผมมองในเบื้องต้นก่อนก็แล้วกัน ผมจะสร้างหลักสามมิตินะฮะด้านกว้าง จะดึงกิ่งนี้ลงมาเป็นด้านกว้าง อันนี้จะตั้งยอดไป นะหลังต่อจากนั้นก็จะเอากิ่งนี้ไปเป็นด้านด้าน ด้านกว้างแทนกิ่งหนึ่งกิ่งสองประมาณนี้ครับ และด้านลึกนะครับลึกลึกหลังและลึกหน้ากิ่งหลังกิ่งหน้าแล้วก็ตั้งยอด ไม้ในลักษณะนี้ก็คงโชว์แบบนี้ นะครับ เบื้องต้นอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับบัณฑิตนี้ผม ผมไม่ถนัดนะฮะ สร้างบัณฑิตไม่เป็นเลยครับ แต่สร้างไม้ทรงต้นเอี้ยวเนี่ยโอเคได้อยู่นะครับก็เก็บไว้สองกิ่ง นะครับก็บิดตากันแล้วกันนะเราผมจะต้องบิดตา แล้วก็บิดตาไปทางกิ่ง นะด้านกว้างนะครับแบบนี้นะเอี้ยวกลับไหมนะครับ แต่ต้องมาตัดทดนะครับตัดทดแน่นอนนะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับมันมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ แต่ข้อสำคัญต้องให้แผลตรงนี้ปิด นะต้องคว้านลง ส่วนอื่นก็โอเคอยู่นะครับนี่เป็นหน้าไม้นะครับหน้าไม้ก็จะมีหิน โชว์แอนออกมานะสวยงามวันนี้ผมห่อตุ้มไม่อยู่ ไม้กลุ่มนี้ไม่ต้องกลัวเขาตายนะครับเป็นไม้ผมผม ผมให้คำ และความหมายว่าเป็นไม้แอเรียนไม้ที่สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ เป็นไม้ รากยงรากค้ำยันนะครับอยู่ได้เลยนะครับ ข้อสำคัญต้อง ระวังอันตรายที่เขาจะเกิดขึ้นกับบ้านเราเขาจะยึดบ้านเรานะครับ ผมจะบิดตา บิดตาไว้ก่อนนะฮะตานี้มันมาทางนี้ ต้องการตาไปทางนี้ก็ต้องบิดไป เนี่ยกิ่งกิ่งโตไปนิดนึงอันนี้พอบิดได้อันนี้ต้องบิด ซ้ายขวาเท่านั้นนะครับให้ท่านได้สร้างงานเรียนรู้ไปด้วยกัน ผมหมุนซ้ายนะครับ เพื่อที่จะให้ บิดตานี้ไปด้านด้านข้างนะครับ นะครับเนี่ยฮะมาแล้วครับ บิดที่ปลายนะครับ เราบิดเราจะต้องทำให้ให้มีที่ที่จับตรงนี้ นะจับตรงโคนบิดเลยครับนะฮะ เดี๋ยวไปแล้วครับตาปกติชี้มาด้านนี้ แล้วก็เอี้ยวหน่อยครับ แต่ท่านต้องดูนะครับว่าสักวันหนึ่งนะฮะพอมันโตขึ้นมันจะดีดกลับนะครับ ท่านต้องคอยดูแลนะ นะต้องคอยดูแล เอี้ยวกลับไปก่อน นะอาจจะอาจจะใช้ตัวนี้เป็นยอดนะฮะในวันข้างหน้า พอยอดแล้วค่อยค่อยเอี้ยวกลับนะครับ แต่ตอนนี้ บิดเขาก่อนให้เอี้ยวกลับก่อนนะครับ นะเห็นไหมฮะ โอเค ยอดหรือตั้งยอดอาจจะเป็นตัวนี้นะครับไม่เป็นตัวนี้นะครับต้องตัดทิ้ง เพราะว่าถ้าเอาตรงนี้มาเลยมันทื่อนะครับมันทื่อ ตัวนี้เหมือนกันวันนี้ผมจะบิดไปทาง เพราะนี่หน้าไม้ผมจะบิดไปขึ้นหลังก่อน นะครับดูตานะฮะตาอยู่ตรงนี้ ยังไม่ตรงจุดเราก็บิดที่ปลายไม้ นะครับพอบิดปลายแล้วเราก็เอี้ยวเป็นรูปตัวเอสครับ นี่ครับ อ่าเราจะเอาทั้งกิ่งไหมในวันข้างหน้า ไม่ไม่จำเป็นครับเราอาจจะขึ้นยอดใหม่ แต่ว่าข้อสำคัญตาแรกต้องต้องเริ่มต้นตาแรกก่อน เนี่ยตานี้นะครับ นะฮะ ขึ้นหลังก่อนแล้วกัน นะครับแล้วก็มาตัดทดก็ได้แล้วก็สร้างขึ้น หลังหน้าหลังไปอย่างเงี้ยนะครับเพื่อสร้างไม้ ก็ยึดหลักการตรงนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้อง นะ เรียนสมาชิกว่าต้องสร้างงานไปด้วยกันนะครับผมเรียนเสมอว่าให้สร้างงานไปด้วยกันนะครับ ผิดถูกยังไงแก้ไข นะท่านจะอยู่ เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับจะอยู่ต่างจังหวัดอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ เราผ่าน YouTube นะฮะเป็นเพื่อนกันทั่วประเทศเลยทีเดียว ในส่วนของการจับฉลากนะน่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์นี้นะครับเดี๋ยวผมตอนนี้ผมเขียนฉลากรวบรวมรายชื่อแล้วจะไปให้บอนไซบ้านมด จับและแจกกิ่งพันธุ์นะให้ท่านไปสร้างงานบอนไซกันแล้วกันคอยติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะได้นำเสนอแล้วไทรใบแก้วครับ นะจากตอขอบคุณบอนไซบ้านมด นะที่ได้มอบไม้ตัวนี้มาให้เพื่อที่จะมาซ้อมมือ เต็มไม้เต็มมือดีเหลือเกินให้ยกคนเดียวแทบไม่ไหวเลยทีเดียว <laughs> นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสร้างงานไปด้วยกันครับสวัสดีครับทุกท่านครับ